เพื่อนรักหักหลังจะทำอย่างไรดี โอ้โห ข้อความนี้มีคนถามเข้ามาที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แล้วก็ไลน์แอด ครูสิตาเยอะมากๆเลยว่าโอ้มีเพื่อนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ย คบกันมาหลายปี แต่ว่าเพื่อนรักหักหลังไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินบางคนเพื่อนรักไปแอบคบแฟนตัวเองโอ้ต้องบอกว่าเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกมากๆ ตอนนี้บอกตรงๆว่าไม่กล้าไว้ใจใครไม่กล้าเชื่อใจใครอีกแล้วทำอย่างไรดี ไปต่อกับชีวิตอย่างไรดีคบใครก็ไม่กล้าเดินหน้าก็กลัว อย่างนี้จะหาทางออกอย่างไรดีคะ วันนี้ครูสิตามาให้คำตอบสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการคบเพื่อนแล้วเราให้ใจไปหมดแล้ว แล้วพอเราเจอเพื่อนแบบนี้เราเสียความรู้สึกจนเราไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อ รวมถึงนะเกิดภาวะไม่ไว้ใจใครอีกแล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่เราเกิดขึ้นถามตัวเองก่อนว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเต็มที่กับมันไหม ถ้าวันนี้คุณทำเต็มที่กับมันสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะทำไม่ใช่กล่าวโทษที่เราทำเต็มที่นะ แต่เราควรจะโคตรรู้สึกดีที่อย่างน้อยเนี่ยความรู้สึกและการกระทำที่เราทำลงไปนั้นได้ซื้อใจของคนค่ะ อย่างน้อยเขาออกฤทธิ์ออกเดชให้คุณเห็นในวินาทีนี้ดีกว่าคุณพา และรู้จักเขาไปจนสุดทางชีวิตแล้วมารู้ว่าเขาเป็นแบบนั้นในตอนหลัง อย่างน้อยๆ ความจริงใจของคุณมันไม่ได้สูญเสียไปเลยค่ะ เพราะอย่างน้อยคุณรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่ กับเพื่อนคุณที่เขาทำแบบนั้นกับคุณเชื่อเถอะค่ะ วันหนึ่งเขาจะได้รับผลของการกระทำแบบนั้น เมื่อคนเรามันไม่จริงใจใส่กันเนี่ย คนสีเดียวกันคลื่นเสมอกันมันจะเจอกัน ถ้าวันนี้คุณจริงใจมากๆ แน่นอนค่ะ พระเจ้าหรือจักรวาลก็จะเอาคนที่ไม่จริงใจออกไปจากชีวิตคุณ ดังนั้นคุณควรจะดีใจนะ ที่เขาแสดงฤทธิ์แสดงเดชให้คุณเห็นว่า เขาไม่ได้จริงใจแบบที่คุณจริงใจ นั่นหมายความว่าคุณโชคดี เห็นไหมพอเรามีมุมมอง มีความรู้สึกใหม่ เช็คตัวเองว่าเราเต็มที่แล้ว 2 ให้ความรู้สึกเลยว่าเหตุการณ์สถานการณ์นั้นมันทำให้เราโชคดี ดีกว่าคบกันไปนานแล้วมารู้อีกทีเฮ้ย อาจจะหมดตัว มีบางคนหมดตัวเลย จากการที่เรามารู้ที่หลัง รู้ก่อนดีกว่า แก้ไขได้ทันและไปต่อค่ะ ดังนั้นคุณควรจะทำอะไรต่อ เดินหน้า สร้างความรู้สึกที่ดีและจริงใจต่อไป อย่ารู้สึกว่าเราทำบุญกับคนไม่ขึ้น อย่ารู้สึกกลัวที่จะคบใคร เพราะถ้าวันนี้คุณกลัวระแวง คุณจะเจอคนแบบนั้นอีก เพราะความรู้สึกของคุณมันจะสร้างแรงดึงดูดให้คุณได้เจอคนซ้ำซากคุณเคยได้ยินใช่ป่ะที่เวลาเกลียดอะไรเราก็ชอบเจอ มันเพราะว่าเราสร้างแรงดึงดูดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากจะเจอคนดีๆเชื่อไปเลยค่ะว่า ถ้าเราทำตัวดีสักอย่างเราจริงใจสักอย่างเชื่อสิไอ้คนจริงใจและคนดีมันต้องมีอยู่บนโลกใบนี้บ้างแหละ ดังนั้นคุณก็มีหน้าที่เปล่งประกายตัวเองต่อไป อย่าลดแสงตัวเองลงเพียงเพราะใครบางคนเขาแสบตาทำดีต่อไปค่ะ อย่าเสียความรู้สึก อย่าเสียกำลังใจ อย่าเสียความหวังนะคะ นี่คือข้อที่3คุณจะต้องมีความหวัง มีความหวังนะ ถ้าเกิดคุณมีความหวังให้กับชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่คุณสามารถผ่านพ้นและเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้หมด แต่ถ้าวันนี้คุณหมดหวังเสียแล้วเสียความรู้สึกเสียแล้วและไม่เดินหน้าต่อชีวิตคุณมันจะเสียสิ่งที่มันแพงแล้วคุณไม่สามารถเรียกกลับมาได้เลย ไม่ใช่เวลาที่คุณเสียให้เขาไปค่ะ แต่เวลาที่หลังจากนี้เป็นต้นไป คุณจะสูญเสียเวลาทั้งชีวิตของคุณมานั่งคิดว่ากูไม่น่าเลย นั่นเป็นสิ่งที่แม่ง เสียเวลาที่สุดในชีวิตค่ะดังนั้นปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เนาะโชคดีแล้วค่ะที่เขาทำกับเราแบบนี้โชคดีแล้วค่ะที่เราได้ทำเต็มที่และโชคดีแล้วค่ะที่เรามีความหวังเพื่อไปต่อนะคะเราไปดึงดูดคนแบบเราดีกว่าเดินหน้าต่อนะคะครูสิตาเป็นกำลังใจให้ครูเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอนที่เรามีชีวิตที่ลำบากเราก็จะเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งพอเราเริ่มสร้างชีวิตเพื่อนกลุ่มที่เคยพาเราไปกินเหล้าเมายาก็หายไปจากชีวิตเรา พอเราเริ่มสร้างตัวตนสร้างชีวิตเพื่อนไอ้กลุ่มที่เคยแบบชวนเรากินเหล้าก็ออกไปเราก็เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ฮะที่เขามาสร้างชีวิตพอเราสร้างชีวิตไปสักพักหนึ่งเราจะเจอคนที่ล้มเหลวกับการสร้างชีวิตกับคนสำเร็จ ถ้าเราทำสำเร็จไอ้กลุ่มคนที่เขาล้มเหลวเนี่ยเขาก็จะออกไปจากชีวิตเราแต่ไอ้กลุ่มคนสำเร็จชุดใหม่ก็จะเข้ามาหาเราอยู่ดีดังนั้นนี่คือธรรมชาติของโลกใบนี้ต้นไม้ไม่ได้ปลูกแล้วมีแค่ดอกใบผลออกมาโดยไม่ผ่านการร่วงโรยลาชีวิตเราก็เหมือนกันดังนั้นการพบภาคจากเจอเป็นเรื่องปกติและคุณไม่สามารถรั้งสิ่งที่มันจะต้องเจริญต่อไปได้รวมถึงชีวิตคุณด้วยดังนั้นครูเองก็เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการที่เราเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมเราไม่สามารถรั้งใครสักคนหนึ่งให้อยู่ในชีวิตเรา ได้ตลอดชีวิตฉันใดก็ฉันนั้นค่ะวันนี้เราเรียนรู้ที่จะใช้เวลาที่มีค่าของเราให้มันคุ้มค่ากับวินาทีทองคำของเราดีกว่า Golden Hour นะคะดังนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขลุกนั่งให้สบายมีความสุขกับชีวิตเราพูดผิดพูดถูกทำผิดทำถูกนี่เป็นเรื่องปกติไม่มีใครถูกตลอดชีวิตละค่ะครูเองเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เจอทางลัดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใครมาใหม่ search ค่ะ Law of Universe Law of Attraction ถ้าคุณ search ข้อมูลภาษาอังกฤษจะเจอเยอะกว่าเพราะคนสำเร็จของโลกเขาใช้กันกฎนี้ช่วยอะไรล่ะกฎนี้ช่วยคุณคิดดีค่ะกฎนี้ช่วยคุณมีพลังบวกค่ะกฎนี้ช่วยคุณมีพลังใจค่ะกฎนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใครค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองคนเดียวเราสามารถพลิกชีวิตได้ เมื่อครูได้เรียนรู้ครูถ่ายทอดออกมาค่ะจากคนที่ติดลบ10 ล้านติดหนี้ทางความคิดวิปริตทางอารมณ์คบแต่เรื่องราวไม่ดีพบแต่เรื่องราวไม่ดีด้วยได้ถ่ายทอดลงในมหกรรม 21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะเลเวล 1 เลเวล 2 21 วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ให้กับชีวิตมีคลิปดีเยอะมากนะคะที่ตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคลิปคุณสามารถขอคลิปฟรีได้ที่ @ครูสิตานะคะ LINE @ครูสิตาถ้าต้องการดูคลิปสั้นน่ารักน่ารักก็ติดตามที่ TikTok @teacher สิตานะคะและรับชมสดๆได้ที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ YouTube ก็มีด้วยนะคะเชื่อเหลือเกินค่ะว่าคลิปนี้จะทำให้คุณไปต่ออย่าท้อนะคะครูสิตาเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Enjoy your life กัน